สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ Luan อยู่ที่สวนสาธารณะนะจ๊ะ Luan จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศกระรอก ทางนู้นจ้ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยจ้ะวันนี้ มีแสงแดดนะจ๊ะ เดี๋ยว Luan จะซูมให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆจ้ะ เจ้ากระรอกทุกคนเห็นหรือเปล่าจ้ะ ทางนู้นนะจ๊ะนู่นจ้ะทุกคน กระรอกน้อย เดี๋ยวเราจะเดินตามกระรอกน้อยไปด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้ Luan ซูมมาใกล้ๆนะจ๊ะทุกคน จ้ะ เดี๋ยวเดินตามกระรอกไปด้วยกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นั่นจ้ะ เจ้ากระรอกน้อย จ้ะ เราเดินไปด้วยกันเลยจ้ะ จ้ะทุกคน เจ้ากระรอกน้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปนะจ๊ะ ตามกระรอกนี่ Luan ซูมออกไปไกลๆจ้ะ นี่ Luan ซูมไกลๆนะจ๊ะ นี่ Luan ดูซูมมาใกล้ๆให้ทุกคนได้ดูจ้ะ ธรรมชาติของกระรอก จ้ะเขาก็ วกไปวกมา เขาก็อาจจะหาอาหารก็ได้จ้ะ เดี๋ยว Luan เดินไปช้าๆนะจ๊ะ คิดว่ากล้องคงจะไม่ กระเทือนมากสั่นสะเทือนเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะทุกคนกระรอก เดี๋ยวนะนี่จ้ะ ที่สวนสาธารณะ จะมีกระรอกเยอะแยะเลยจ้ะ แต่เราจะเดินตามกระรอกตัวนี้นะจ๊ะ ว่าเขาจะ เดินไปทางไหนนะจ๊ะทุกคน กระรอกนี้เขาก็จะไปช้าๆของเขา นะจ๊ะ คงคุ้ยเขี่ยหาอาหาร นะจ๊ะกระรอกนี้รู้สึกจะเป็นกระรอกตัวเล็กๆนะจ๊ะ เพราะว่ากระรอกที่นี่ตัวใหญ่ๆก็มีจ้ะ อันนี้อาจจะเป็นลูกของกระรอกก็ได้นะจ๊ะทุกคน Luan ก็เดินตามเขาไป จ้ะ จ้ะทุกคนจ้ะ Luan Luan รู้เลยว่ากระรอกนี้เป็นกระรอกตัวเล็ก Luan ซูมได้แค่นี้นะจ๊ะ เขาก็เดินไปเรื่อยๆของเขา อันนี้มันจะเป็น เขาเรียกอะไรมันลองมองไม่ชัดนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ทุกคนกระรอกเขายืนนะจ๊ะทุกคน Luan ก็ได้เดินมาใกล้ๆจ้ะ เพราะว่าตอนนี้แดดก็บดเนาะจ๊ะเนาะ แดดไม่มีแดดจ้ะ แดดก็จะมาเป็นช่วงระยะก็ อ่าโอ้วิ่งวิ่งแล้วนู่นนู่นนู่นวิ่งไปแล้วจ้ะ ไปในพุ่มไม้แล้วจ้ะทุกคน